ที่รัก
มิวคุณดูสภาพคุณสิ ตอนที่เราแต่งงานกันน่ะ หน้าตาคุณเป็นยังไงและพอมาตอนเนี้ย หน้าตาคุณไม่เหมือนผู้หญิงคนนั้นเลยสักนิด
ก็ฉัน ทำแต่งานบ้านนี่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย
ทำงานหรือว่าทำอะไร คุณคิดว่าการที่คุณแต่งหน้าแบบเนี้ย จะทำให้ผมอยากอยู่กับคุณงั้นเหรอ คุณลองส่องกระจกดูดิ ดู
ฉันดูไม่ดีตรงไหนอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะแจ้งทุกคนทราบเองว่ามีกินเลี้ยงเปิดตัวโปรเจกต์ ครับครับแค่นี้ก่อนนะครับ
ยอด คุณดูตื่นเต้นกับงานเปิดตัวโปรเจกต์ครั้งนี้นะเนี่ย คุณคิดว่ายังไงถ้าฉันจะไปร่วมงานด้วยอ่ะ เพราะยังไงฉันก็จบปริญญาโทด้านนี้มาอยู่แล้วอ่ะ ฉันจะได้ช่วยงานคุณไง
คุณอยากช่วยเหรอ จริงเหรอ สภาพนี้เนี่ยนะ
แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับการทำงานนี่ ฉันมีความรู้นะ
นี่ แล้วคุณคิดว่า ผมจะปล่อยให้คนอื่นเขารู้เหรอ ว่าผมมีคุณเป็นเมีย <laughs> นี่เลนายเห็นอะไรไหม เมียฉันเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเว้ย ดูดิ
ผมว่าก็ดีนะครับ การที่เราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอครับคุณยอด
ยอด ที่ฉันลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองลดน้ำหนักอ่ะ คุณจะได้ภูมิใจในตัวฉันไง
นี่มิว คุณแค่กระโดดไปมานิดหน่อยเนี่ย คุณคิดว่ามันจะช่วยได้งั้นเหรอ
คุณยอดครับ ผมว่าคุณไม่จำเป็นต้องพูดขนาดนั้นกับคุณมิวก็ได้นะครับ
ไม่ต้องมายุ่งนะ นายเข้าข้างเมียฉันทำไมฮะ
เออผมแค่
เรื่องคนในครอบครัว คนนอกไม่ต้องยุ่ง
ครับ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ช่วยให้เกียรติภรรยาคุณบ้างก็ได้นะครับ
งั้นจากนี้ไป นายไม่ต้องมาเหยียบที่บ้านฉัน รวมถึงที่บริษัทด้วย
ยอด พอแล้วนะ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะที่คุณมาดูถูกฉันแบบเนี้ยดูถูกคนอื่นด้วยอ่ะ ฉันเหนื่อยเหนื่อยมากด้วย
เอาสิ ไปเลย ออกไปจากบ้านฉันซะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนอย่างเธอเนี่ย จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีฉัน ส่วนนาย อย่ามาเสนอหน้าที่บริษัทฉันนี่ ฉันไล่นายออก
คุณมิวครับ คุณไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะครับ คุณรู้ไหม ว่าคนเราทุกคนน่ะมีค่าในตัวของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครหรอก ถ้าเขาจะรัก เขาจะรักในสิ่งที่เราเป็น แต่ ถ้าคุณอยากออกกำลังกายเนี่ย ผมช่วยคุณได้นะ แต่คุณจำไว้นะครับ ว่าคุณมีค่ามากกว่านั้น
คุณ จะช่วยฉันจริงเหรอแต่ฉันไม่รู้ฉันจะทำได้ไหมนะ คุณดูสภาพฉันสิ
เชื่อใจผมนะครับ ไปะ เราไปจากที่นี่กันเถอะ
ตอนนี้ธุรกิจที่ฉันกำลังทำกับที่บ้านน่ะกำลังไปได้สวยเลย ฉันเลยคิดว่า ฉันพร้อมที่จะเริ่มแผนถัดไปแล้วแหละ
ผมดีใจกับคุณด้วยนะมิว ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณต้องทำได้แน่นอนอ่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน ผมก็จะสนับสนุนคุณทุกทางเลย
ขอบคุณนะ
ฉันคิดว่าเรามีเรื่องที่ต้องคุยกันนะ ทั้งหมดนี้คือใบลาออกของพนักงานในบริษัท แล้วตอนเนี้ยบริษัทของเราก็กำลังจะล้มละลาย เพราะว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาดของคุณนั่นแหละ
หวานคือผมขอโทษ ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้อ่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้คุณรู้ไว้นะ ตอนนี้มีคนสนใจที่จะซื้อบริษัทต่อจากคุณ แต่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเขาคือใคร และฉันคิดว่าเราเนี่ย ควรจะไปรับฟังข้อเสนอของเขาดูก่อน
นี่ คุณจะให้ผมขายบริษัทงั้นเหรอคุณรู้ไหมกว่าผมจะสร้างมันขึ้นมาได้อะใช้เวลานานแค่ไหน
ก็ถ้าคุณไม่เป็นคนที่ไร้ความสามารถแบบนี้ เรื่องทั้งหมดนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้น และนี่ก็เป็นทางเดียวแล้วด้วย คุณก็เลือกเอาแล้วกัน
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้น คุณช่วยติดต่อให้แล้วกัน
ฉันคุยกับเขาไปแล้ว เขานัดให้เราไปคุยกับเขาที่บ้านของเขา ตอนบ่ายโมง ตอนนี้คุณก็เตรียมเอกสารของคุณให้พร้อม เพราะว่าตอนเนี้ยเราต้องออกไปแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิงรออยู่ที่สระด้านนี้
นักธุรกิจสาวคนนี้ ก็ฮอตไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ คุณช่วยมีมารยาทหน่อยนะ เรามาคุยธุรกิจกัน
ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะคะ คุณยอด คุณหวาน
มิว คุณมาได้ไงเนี่ย อ๋อ แต่ว่าไปคุณเนี่ย ก็ดูเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ
แต่ถึงแม้จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะแค่ไหน มันก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอยู่หรอกนะ แต่ว่าเรามาที่เนี่ย ไม่ได้จะมาคุยเรื่องไร้สาระกับเธอ แต่เราจะมาคุยเรื่องธุรกิจกัน ช่วยไปเรียกเจ้าของบ้านให้หน่อยสิ
เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านก็ยืนอยู่ตรงนี้ไง
นี่เธอกำลังเล่นตลกอะไรอยู่อะฮะ
เปล่านะ ฉันไม่ได้ตลกอะไรทั้งนั้นน่ะ เพราะฉันใช้ความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ย ทำให้ฉันได้มายืนอยู่ในจุดจุดนี้ไง
นี่มิว ผมไม่ขายบริษัทให้คุณหรอกนะ เพราะผมรู้ไง ถ้าผมขายให้คุณไปเนี่ย ยังไงคุณก็ไปไม่รอด
ก็แสดงว่าไม่ขาย ขนาดไม่มีคนมาลงทุนด้วยแล้วนะเนี่ยยังจะกล้าปฏิเสธอีก ฉันให้เวลาคิดใหม่ก็แล้วกัน ว่าจะขาย หรือไม่ขาย
นี่เธอ ที่เธอทำแบบเนี้ย จงใจจะแก้แค้นพวกเราใช่ไหม
เปล่านะ ฉันไม่ได้แก้แค้นอะไรทั้งนั้นน่ะ ฉันก็แค่อยากจะซื้อบริษัทที่มันใกล้จะล้มละลาย มาบริหารเอง เพราะฉันก็คิดว่าฉันเนี่ยมีความสามารถพอเหมือนกัน สรุป ยังไงดีนะ
ก็ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันให้ทนายติดต่อกลับไปนะคะ
โอเค ถ้าอย่างนั้น เย็นนี้เราไปทานข้าวกันไหม เพื่อเป็นการฉลองที่ผม
ไม่ดีกว่า
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พอดีว่า เพิ่งดีลการซื้อบริษัทเสร็จอะ
อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าแกสองคนที่คบชู้กันแล้ววางแผนกันมาใช่ไหม
ฉันว่าคุณเอาเวลาที่มากล่าวหากันเนี่ย ไปพิจารณาตัวเองดีกว่านะ
ใช่ แล้วก็เอาข้อผิดพลาดของคุณเนี่ย ไปเป็นบทเรียนซะนะ จะได้ไม่ทำพลาดอีก
ยอดค่ะ กลับบ้าน
นี่
จะอยู่ต่อให้ขายง่ายทำไม
นี่หวานแต่
บอกให้กลับไง
หวาน
ฉันบอกให้กลับไงไปเร็ว มานี่เร็วเร็ว
เดี๋ยวให้ทนายติดต่อกลับไปนะคะ เนียนมากแผนที่ work ขอบใจนะที่ช่วยอ่ะ
สบายมาก
สมน้ำหน้า